สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับห้องเรียนคุณครูออนอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูออนก็มีเรื่องลูกศรจะมาฝากเด็กๆกัน เด็กๆสังเกตไหมคะ ว่าลูกศรเนี่ยจะมีปลายแหลม ปลายที่แหลมที่สุดจะเป็นตัวบอกทิศทางของเส้นที่เราจะลากไปค่ะ ตัวอย่างเช่น ลูกศรในภาพชี้ขึ้นแล้วก็ลากเส้นจากด้านล่างขึ้นด้านบนตามทิศทางที่ลูกศรชี้ไป จนกลายเป็นวงกลม ภาพที่2ลูกศรชี้จากด้านบนลงข้างล่าง เราก็ลากเส้นจากด้านบนลงมาข้างล่างได้เลยค่ะ แบบสุดท้ายจะมีลูกศรทั้งสองประเภทอยู่ด้วยกันนะคะ ก็คือแบบแรกลากขึ้น เราก็ลากจากข้างล่างขึ้นข้างบน แบบที่2ลากลง เราก็ลากจากข้างบนลงข้างล่างได้เลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างกิจกรรมที่ใช้ลูกศรกันค่ะ
เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ อันนี้คือลูกศรเนาะเห็นไหมคะ ลูกศรปลายแหลมชี้ไปทางไหนเอ่ย ถูกต้องค่ะ ชี้ลงมาด้านล่าง เวลาเราลากเส้นเนี่ย เราก็ลากจากด้านบนลงข้างล่างแบบนี้นะคะ ลากไปเรื่อยๆเลย จากจุดถึงจุดนะคะ ไม่ตรงไม่เป็นไรนะ ค่อยๆทำนะคะ บรรทัดที่2ก็เหมือนกันนะคะ ลากลูกศรเขาลากจากด้านบนลงล่างเนาะ ปลายแหลมชี้ลงมาข้างล่าง หมายความว่าเราต้องลากจากข้างบนลงข้าง ล่างเหมือนกัน เสร็จแล้วง่ายมากๆเลย นะคะ ข้างล่างก็เหมือนกันนะคะ ข้างล่างก็ จากไก่ตัวบนลงมาหาไก่ตัวล่าง เพราะลูกศรปลายแหลมเขาชี้ลงมาด้านล่างนะคะ ไข่ด้านบนลงมาข้างล่างเหมือนกันเลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็มา ระบายสี นะคะ ระบายสีไก่ตัวน้อย เลือกใช้สีส้ม ครูออนขออนุญาตใช้สีไม้เนาะ พอดีที่บ้านครูออนไม่มีสีเทียนเลย เดี๋ยวรอบหน้าครูออนจะเอาสีเทียนกลับมาด้วยนะคะ ไม่ต้องใช้สีแบบเดียวกับคุณครูออนก็ได้นะคะ เด็กๆสามารถเลือกใช้สีตามที่ตัวเองชื่นชอบได้เลย อาจจะเป็นสีฟ้า สีชมพู
สีแดงนะคะ แล้วแต่ที่เด็กๆชื่นชอบได้เลย ไข่ควรก็เลือกระบายสีไข่นะคะ ขวดควรก็เลือกใช้สี น้ำเงินนะ เพราะว่ามันเป็นขวดน้ำปลา เพราะว่ามีรูปปลาอยู่ด้วยเห็นไหมคะ ควายปกติที่เราเห็นเราก็จะใช้สีดำ แต่ถ้าเรากดมันไปแรงๆเนี่ย มันก็จะมองไม่เห็นเส้นเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ระบายเบาๆก็พอนะคะ ระบายเบาๆให้มันมองเห็นว่าอ๋อ อันนี้คือควายนะ เรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านวันละ1แผ่นแล้วเอามาส่งครูออนในวันจันทร์สำหรับคลิปหน้าจะมีเรื่องสนุกๆอะไรมาสอนเด็กๆอีกอย่าลืมติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ